ดูดิเพื่อนๆเกือบลงอ๋อ น้องดื้อ โอ้โหโอ้โอ้โอ้ เร็วไป เฮ้ย เขาจะเขียนไว้หนึ่งตัวหนึ่งแต้มเฮ้ยโอ้โหกดงับด้วยนะครับนี่กดงับมันจะเพิ่มแรง นี่ งึบกดสองเหมือนช้าไปเปล่าโอ้โหกดติดตามไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะไปอีกร้านหนึ่ง ขาหมุนไม่ทัน
นี่
บินเลยเปล่า
นี่ไงแบบ เข้าคอนั่นแหละมาอุ้ย
โอ้โห
ฮึบอุ้ยได้โอ้โหย
โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยโอ้
ย
ย
แต่เขาว่ากดหนึ่ง
ดูดูดูสีหน้าดูสีหน้าจ้าถูกใจถูกใจโอ้ย
อาจารย์สอนมาดีตัวนี้กดสองอ่าทีเดียว
งับหัวธรรมดาเลย
แล้วหัวมาเลย
เอองับหัวไปเลยเพื่อนๆนะอย่างเงี้ย เราเอาแกนให้ตรงกับหัวแล้วกดจึ๊กทีเดียว
น้องดื้อมาก <laughs> นี่มาสิ เราปึ้ง
กดงับซ้ำเนี่ยมันจะทำให้ไฟอะครับเพิ่มแรงงับมากขึ้นนะครับ
จึ๊บ นี่ไง
เฮ้ยโอ้ยจริงด้วย ขาขวาเกี่ยวลงมากดไวๆ
เย้
เฮ้ย
กดอีกทีกดอีกที โอ้ย นี่ไงมันเป็นจิกจิก
อ๋อ ไอ
นี่ไง ได้แล้
เย้
ว
ถ้า support F ตุ๊กตาพี่กวินเราของแถมเลยนะได้มาจนถึงบอกเอ้ยจริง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  เออ
เล่นมาตั้งนานทำไม่ได้
งงเลยอ่ะอุปทานเป้เก่งมาก ขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับแล้วไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามีไลน์นะครับปล่อยตุ๊กตา